เลือกไวน์ไปสองแก้ว หลังจากกินข้าวเสร็จกินเอ่อดื่มไวน์ไปสองแก้ว แก้วแรกมันเหมือนอร่อยนะ แก้วสองมันเหมือนขมคอขึ้นมาแล้วแต่ก็ต้องฝืนกินเพราะว่าแบบไม่เสียดายไวน์เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะน้ำก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การเดินทางมาต่างประเทศช่วงโควิดกันนะคะ ว่าเราเนี่ยต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะเราก็ต้องมีพาสปอร์ตนะคะ หรือว่าหนังสือเดินทางนะคะ อันดับที่สองนะคะก็ต้องเป็นวีซ่านะคะ หรือว่าใบอนุญาตให้เราอยู่ในประเทศนั้นๆนะคะ อันดับสามนะคะก็คือตั๋วเครื่องบินนะคะ ตั๋วเครื่องบินสายการบินที่น้ำบินนะคะ จะเป็นสายการบินฟินแอร์นะคะ อันดับที่สี่นะคะก็เป็นใบ ตรวจโควิดนะคะ ซึ่งน้ำไปตรวจมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้ำจะเอาให้ดูนะคะ ใบตรวจโควิดนะคะ อืมอยู่ไหนนะ นี่นะคะ ใบตรวจโควิดของน้ำนะคะ ตรวจที่ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะ ค่าตรวจรวมแบบต่างๆแล้วนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ค่าค่าตรวจอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย อีก สองร้อย เป็นค่าแบบ ธุรกรรมของเขานะคะ ก็อันนี้น้ำตรวจวันที่ ยี่สิบแปด ตอนบ่ายสามนะคะ ก็คือ ตรวจนะ เวลาเราไปตรวจเราต้องไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราอะเหมือนเราบุ๊กเวลาไว้ที่บ่ายสาม ตั้งใจจะไปประมาณสักบ่ายโมงตรง แต่คราวเนี้ยคนขับรถของน้ำนะคะ เขาก็แบบว่า มีธุระนิดหน่อย แล้วก็บวกกับรถติดด้วยก็เลยไปช้าชั่วโมงนึง ก็ไปถึงประมาณบ่ายสองนะคะ ซึ่ง อันนั้นก็ถือว่าเร็วมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็เกือบไม่ทันอยู่ดีเนาะ เราก็เลยไปแจ้งพี่เขาว่าแบบเออหนูจะมา ตรวจโควิดก่อนก่อนขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องการผลตรวจเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้เนาะ ก็บอกเขาไป พี่เขาก็โอเคก็ได้ ก็ได้มานะคะ แล้วพี่เขาก็บอกว่าผลตรวจจะออกพรุ่งนี้เวลาเวลาเดิมนะคะ เวลาที่เราตรวจก็คือบ่ายสามนะคะ ซึ่ง ผลตรวจที่เราต้องการเนี่ยต้องเป็น ผลตรวจที่ ครอบคลุม ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงอะนะคะ คือ คือไม่เกินนี้นะคะ เราก็ต้อง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคิดให้ดีๆนะคะ บวกลบคูณหารกว่า กว่าที่เครื่องบินจะ แลนไปถึงประเทศนั้นเนี่ย มัน มัน มันเกินหรือเปล่านะ ซึ่งของน้ำก็ไม่เกินเนาะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้อง ต้องดูดีๆนะคะ แล้วก็ค่ะ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ ราคาก็อยู่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใบผลตรวจนะคะ มันก็จะเป็นแบบ อ่า เขาก็จะบอกชื่อที่อยู่ อันนี้จำเป็นนะคะว่าต้องมี บนผลตรวจนะคะ ต้องมีชื่อที่อยู่ภาษาอังกฤษของเรา วันเกิดของเราอายุ แล้วก็ ผลตรวจเนี่ยว่าเป็นแบบเป็นหรือไม่เป็นอะไรเงี้ยนะตอนตอนที่น้ำไปตรวจนะคะน้ำก็รู้สึกแบบแบบค่อนข้างมั่นใจเลยว่าตัวเองไม่ติดหรอกอะไรเงี้ยไม่ติดหรอกแต่ว่าก็ใครจะไปรู้มันอาจจะแบบไม่แสดงอาการก็ได้เนาะเพราะว่า คือเราจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินไปแล้วอะ <coughs> แล้วคราวนี้ ถ้าเกิดว่าเราติดคือบินไม่ได้แล้วนะคะ ก็นั่นแหละค่ะแต่ว่ามันก็มันก็ผ่านมาได้เนาะก็ไม่ไม่ติดนะคะแล้วก็สายการบินที่น้ำไปก็คือเป็นของอันนี้ครั้งแรกกับ กับการบินกับฟินแอร์นะคะก็ประทับใจนะคะดีเขาบริการดีมากๆนะคะแล้วจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะคะคือ <laughs> ตอนบินขึ้นเครื่องบินนะคะคือตอนที่เราเช็คอินนะคะเช็คอินไปอ่าที่ตรวจอ่า ตั๋วเครื่องบินเนาะเราไปเช็คอินก่อนเนี้ยแล้วก็ของเยอะมากแม่ก็คือแบบว่า น้ำมันมีสองกระเป๋ากระเป๋า เดินทางสองใบนะคะแล้วก็บวกกับกระเป๋าเล็กกระเป๋าน้อยอีกสองสามสองสามมันมันไม่ใช่กระเป๋าเป็นกระเป๋าหนึ่ง กระเป๋าแบบสะพายเล็กๆอะค่ะประมาณสองอันแล้วก็เป็นถุงพลาสติกที่ห่อ พวกรองเท้าอะไรที่มันแบบคือสรุปแล้วของเล็กๆน้อยๆพวกนั้นอะมันเกินออกมาจาก กระเป๋าเดินทางสองกระเป๋านั้นซึ่งพี่ๆที่เขาตรวจเช็คเขาก็แบบ <coughs> ดูเป็นมิตรดูแบบช่วยเหลือเรามากเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเพราะว่ามันเป็นของแบบคือในกระเป๋าอันนึงคือจะแบ่งเป็นสามอย่างนะคะอันนี้เป็นแบบ ถุงพลาสติกที่เราใส่รองเท้าซึ่งมันยัดไม่ได้แล้วเราก็เลยเอามาผูกไว้แต่พี่เขาบอกว่าผูกไม่ได้เราก็เลยเอาแยกออกมาแล้วกระเป๋าอันนึงก็เป็นกระเป๋าหนังสือเรียนที่แบบว่าเป็นหนังสือเรียนภาษาสวีเดนที่เราแบบว่าเอาไปอ่านด้วยตอนเรากลับไทยนะคะแล้วก็อันดับอันที่สามเนี่ยจะเป็นแบบของย่าฝากมาให้นะคะเป็นของฝากให้ย่าเนี่ยย่าเนี่ยให้เอากลับมาที่ประเทศสวีเดนนะคะก็เป็นแบบหมอนขีดสองใบแล้วก็กระติบข้าวเหนียวนะคะหนึ่งอันแล้วก็แบบซึ่งเราแบบจริงๆอ่ะซึ่งเราแบบถ้าไม่เอาไปมันมันก็ไม่ได้แบบไอ้นี่ไง มันไม่ได้แบบว่าเป็นของมีราคาแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจเราก็เลยแบบอยากเอามาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบว่าไม่อยากทิ้งแบบว่าถ้าย่ารู้คงจะเสียใจแล้วบวกกับเราไม่อยากทิ้งอ่ะเพราะมันเป็นของของย่าเนาะเราก็อยากเอากลับมาแล้วพี่เขาก็เลยแบบแนะนำนะคะให้เอา ให้เอาเอ่อ กระเป๋าเอ่อกระเป๋า ลุงเจ็ดสีอะค่ะที่พวกเอ่อคุณพวกพ่อค้าแม่ค้าเขาแบบว่าเวลาเขาไปประตูน้ำสำเพ็งหรือว่าเขาเอารับของไปขายเขาจะใส่กระเป๋าในนั้นที่ใบใหญ่ๆค่ะแต่แต่พี่เขาบอกว่าให้เอาไซส์กลางนะคะให้เป็นเหมือนแบบไซส์ carry on อันนี้เป็น trick นะคะ เป็นไซส์ carry on ซึ่งเป็นไซส์กลางของกระเป๋ารุ้งนะคะแล้วก็ใส่ใส่ปรากฏว่าใส่ได้พอดีแต่ว่า ใส่ได้ทุกอย่างเออรวมกับของกินที่เราจะเอาไปกินระหว่างที่แบบรอขึ้นเครื่องด้วยเนาะ ก็นั่นแหละค่ะก็คือใส่ได้พอดีแต่คือน้ำหนักมันหนักมากนะคะเพราะมันเป็นหนังสือเนาะหนังสือหลายเล่มประมาณหกเจ็ดเล่มแปดเล่มอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ หลังจากที่แบบเราถือถือไป ก็รอดตัวแล้วนะคะ ก็คือแบบ อ่า suitcase สองใบที่ก็คือเอาขึ้นเครื่องไปแล้ว เหลือกระเป๋า carry on ที่ว่าเราซื้อมา อ่าเดี๋ยวจะเอาให้ดูตอนท้ายนะคะ กระเป๋า carry on ที่เราซื้อมาเนี่ย เราต้องลากไปจนถึง gate ที่เราจะต้องไปนั่งรอเครื่องบินใช่ไหมคะ แล้วมันก็ไกลมากเนาะ แล้วพอเราลากลากมาปุ๊บ พี่พนักงานผู้ชายเขาก็แบบว่าเขาก็เดินมาแล้วเขาก็บอกว่าน้องครับ วางกระเป๋าบนรถเข็นนี้ก็ได้ครับอะไรเงี้ย แล้วก็ เออเราก็เห็นแหละว่าแบบ เออ มันหนักอะแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะลากถึงหรือเปล่าเพราะมันหนักมากแล้วพี่พี่เขาก็ถือมาซึ่งเราไม่เห็นรถเข็นไงคะเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อพี่ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ช่วยได้เยอะมากเลยแล้วก็แบบเออประทับใจมากซึ่งไม่รู้ว่าแบบจริงๆมันมีอยู่แล้วตรงนั้นหรือเปล่านะแต่ก็ดีใจมากที่พี่เขาเอามาให้เนาะแล้วก็เข็นเข็นไปขนาดเข็นกับรถอะยังเหนื่อยเลยเพราะมันไกลเนาะแล้วก็พอเข็นไปปุ๊บมันจะเป็นทางลงอ่า ทางลงบันไดเลื่อนนะคะแล้วก็เป็นลิฟต์ให้เราเลือกลงว่าจะลงอันไหนนั่นแหละแล้วพี่ผู้หญิงมีมีผู้หญิงสองคนนะคะเขาก็แบบว่า จริงๆเราต้องทิ้งรถเข็นไว้ตรงนั้นแล้วก็เอาของของเราอะลงบันไดเลื่อนไปหรือว่าลงลิฟต์ไปอะไรเงี้ยแล้วเขาดูท่าเราเราน่าจะหนักอะเขาก็เลยถามว่าคุณลูกค้าเอ่อ ถือไปไหวไหมคะเดี๋ยวให้น้องไปส่งเขาก็เลยบอกให้น้องคนหนึ่งอะน้องเป็นผู้หญิงนะคะ มาส่งเราก็คือแบบเข็นรถอ่ามาส่งที่ลิฟต์แล้วก็ อ่าเขาก็ พอถึงชั้นที่เราจะออกมาเราก็ถือลากออกมาแล้วก็น้องเขาก็เอา รถเข็นไปเก็บให้ก็ รู้สึกดีมากๆเลยแบบว่ามีคนช่วยเหลือตลอดทางเลยอะแล้วก็อ่าเราก็ลากมาประมาณห้าร้อยเมตรก็ไม่ไกลแต่มันมันก็พอได้พักอะนะคะพอถึงตอนนั้นเราก็นั่งรอ รออ่า รอขึ้นเครื่องบินนะคะพอขาที่แบบเราจะต้องเข้าไปในเครื่องบินก็ต้องลากอีกอะแต่มันก็แบบเออก็สนุกดีนะคะเหมือนไปผจญภัยอะเนาะพอขึ้นเครื่องบินไปนะคะ เขาก็จะเป็นแบบว่า ให้ไปให้ไปนั่งตามที่นั่งนะคะซึ่งในเครื่องบินที่ ในไฟลท์ที่แบบน้ำบินมานะมีคนแบบว่าเขาเรียกอะไรผู้โดยสารแค่สิบแปดคนเองซึ่งแบบ รู้สึกว่าแบบคนน้อยแล้วก็แบบมันสะดวกสบายเพราะว่าน้ำอ่ะช่างน้ำมันนั่งชั้นประหยัด นั่งชั้นประหยัดมาตลอดชีวิตนั่นแหละก็คือ <coughs> ก็คือนั่งชั้นประหยัดนะคะแล้วก็แบบ ชั้นประหยัดมันจะเหมือนแบบที่นั่งคล้ายๆรถเมล์รถทัวร์เนาะนั่งติดติดกันอะไรเงี้ยแต่คือด้วยความที่แบบว่าคนมันน้อยแล้วคราวนี้เราก็เลยสามารถที่แบบว่า เขาแล้วโควิดด้วยอย่างเงี้ยเขาก็เลยให้นั่งเป็นแบบ เขาเรียกอะไรเป็นแถวต่อหนึ่งคนซึ่ง ก็ดีนะคะเพราะว่าเราจะได้นอนเหยียดขาได้ปกติเราได้ต้องได้นั่งแบบซึ่งจากประเทศไทยมาสวีเดนก็สิบเอ็ดชั่วโมงนะคะแล้วก็ต้องนั่งตัวแข็งแบบนั้นนะคะหลับบ้างไม่หลับบ้างส่วนส่วนใหญ่จะหลับหลับตื่นตื่นนะคะ แล้วก็น้ำจะมี trick นะคะ เวลาใครที่แบบว่าเอ่อใครที่เดินทาง ไปต่างประเทศหรือไปไหนก็ตามที่แบบ flight บินแบบนานๆหลายชั่วโมงอย่างอย่างน้ำสิบเอ็ดชั่วโมงเนี่ย เทคนิคนะคะคือช่วงที่เขาเสิร์ฟอาหารน่ะเขาจะมาถามเราว่าต้องการเครื่องดื่มอะไรนะอะไรไหมนะคะซึ่งเครื่องดื่มนั้นจะเป็นฟรีนะคะแล้วก็ พอเขาถามเสร็จปุ๊บเนี่ย น้ำก็เลือกเป็นอ่าคล้ายๆไวน์หรือหรือเพื่อนๆจะเลือกอะไรก็ตามแต่ที่แบบทำให้เรา กลุ่มๆนิดนึงอ่ะมันจะทำให้เราหลับง่ายนะคะเพราะว่า น้ำอ่ะพอน้ำก็เลือกไวน์เลือกไวน์ไปสองแก้วหลังจากกินข้าวเสร็จกินเอ่อดื่มไวน์ไปสองแก้วแก้วแรกมันเหมือนอร่อยนะแก้วสองมันเหมือนขมคอขึ้นมาแล้วแต่ก็ต้องฝืนกินเพราะว่าแบบไม่เสียดายไวน์เนาะ <laughs> แล้วก็ ก็คือพอกินเสร็จปุ๊บเราก็ไปเข้าห้องน้ำเสร็จแบบไปเข้าห้องน้ำทำธุระให้เสร็จกะว่าฉันจะนอนแหละหลังจากนี้พอพอดื่มไวน์เสร็จแล้วก็กึ่มนะแล้วแบบเดินไปห้องน้ำยังเซเซนิดๆนะคะแล้วก็เราก็กลับมานอนนอนคือนอนหลับสบายเหมือนแบบสิบเอ็ดชั่วโมงคือน้ำนอนแบบตลอดแล้วความรู้สึกมันไม่ได้หลับสนิทหรอกเพราะว่ามันอยู่เครื่องบินนะคะมันก็มีช่วงที่แบบว่าเครื่องบินตกหลุมอากาศบ้างอะไรบ้างแต่มันก็ไม่ได้แบบสะเทือนมากนะคะก็นั่นแหละก็นอนไปรู้สึกความรู้สึกนะคะ นอนปุ๊บตื่นขึ้นมา เขาก็ประกาศว่าอีกยี่สิบนาทีจะถึงสนามบินที่เราจะลงแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเฮ้ยเหมือนแบบเหมือนนอนได้ชั่วโมงเดียวเองอะชั่วโมงครึ่งแล้วแบบจะถึงแล้วหรออะไรแบบรู้สึกไวมากเพราะว่าสองสามรอบก่อนก่อนรอบเนี้ยที่แบบเดินทางมาสวีเดนก็ ก็ไม่เคยได้หลับเลยก็เลยรู้สึกว่าเออ flight นี้แบบ เลิศอะ แล้วคราวนี้นะคะตอน จบเรื่องเรื่อง flight แล้วนะคะก็คือตอนตอนที่เราลงลงมาจากอ่าเครื่องบินนะคะ พอ พอเราอ่า ลงมาจากเครื่องบินไปตมเสร็จปุ๊บเนี่ย เราต้องรักษาระยะห่างให้ดีๆเพราะว่า เอ่อ <laughs> ตมค่อนข้างโหดนะแบบมันเป็นบางคนแหละมันไม่ใช่ทุกคนแต่ว่ารอบนี้คือเจอแบบแอบโหดนิดนึงเนาะเพราะว่าน้ำมาปวดท้องเหมือนกับว่าแบบ ปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำค่ะก็เลยแบบรีบนิดนึงก็แบบเออไปใกล้อ่ะพี่คนนึงมากไป <laughs> แล้วพี่เขาก็แบบว่าเขาใช้คำพูดเอ่อตมคนนี้เขาก็ใช้คำพูดที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ค่อยสนอหู ก็คือเราต้องรักษาระยะห่างให้ดีๆเพื่อที่จะไม่โดนตำหนินะคะเดี๋ยว ตอนนี้นะคะเดี๋ยวน้ำจะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ ที่ไม่ไม่ควรจะลืมนะคะก็คืออะไรอ่ะเดี๋ยวทวนให้แล้วกันอันดับแรกนะคะจะเป็นหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตนะคะแล้วก็อันดับสองเป็นวีซ่าหรือว่าใบอนุญาตให้มี ที่พักหรือที่อยู่ในประเทศนั้นๆนะคะอันดับที่สามก็คือตั๋วเครื่องบินนะคะอันดับที่สี่ คืออ่า ใบ รับรองแพทย์ว่าเราเนี่ยไม่มีโควิดนะคะ ตรวจใบตรวจโควิดนั่นแหละก็คือก็คือใบตรวจโควิด ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยคุณต้องไม่มีโควิดอะไรเงี้ย แล้วอันดับสุดท้ายนะคะ อันดับสุดท้ายเดี๋ยวนะมาให้ดู อันดับสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะต้องมีนะคะ ถ้าไม่มีก็เขาอาจจะแจกแหละแต่มีดีกว่านะคะ ก็คือแมสนะคะ ต้องมีแมสนะคะ อย่างเงี้ย ตอนอยู่ตอนอยู่บนเครื่องเขาก็ให้ใส่แมสนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะแบบว่าเว้นระยะแล้วอะไรก็ตามเงี้ยนะคะ ตั๋วเครื่องบินแล้วต้องมีสองใบนะคะ ใบหนึ่งเนี่ยจะเป็นเหมือนใบตั๋วเครื่องบิน ใบหนึ่งจะเป็นใบแบบ คล้ายๆกับใบแบบใบเสร็จรับเงินนะคะ ตั๋วเครื่องบินรอบนี้ที่น้ำแบบว่าจ่ายไปนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยห้า บาทนะคะ เที่ยวเดียวนะคะ ของฟินแอร์เนาะ ราคาบวกกับที่น้ำเพิ่มน้ำหนักกิโลของ ของกระเป๋า suitcase สองใบนั้นนะคะ ก็อยู่ที่ เก้าพันหกร้อยห้าสิบห้า บาทก็ยังไม่ถึงหมื่นก็ถือว่าถูกมากๆ ถูกในทุกๆรอบที่บินเลยนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนแบบเออ รู้สึกว่าอยากมาเที่ยวช่วงนี้ก็เออก็ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ เพราะว่าหน้าหนาวมันไม่มันไม่ค่อยแพงอยู่แล้วเนาะถือว่าประทับใจกับ flight บินนี้มากๆ เพราะว่าหนึ่งถูกสองบริการดีสามแบบ หลับแป๊บเดียวก็คือถึงแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ สำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามหรือว่าติดตามมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็เป็นคลิปแรกที่แบบ เป็นจริงๆจังเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในต่างประเทศหรือว่า เอ่อเป็นคลิปที่ <coughs> บอกประสบการณ์ที่แบบพูดเยอะๆก็มีคลิปนี้คลิปแรกนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บาย
ค่ะทุกคนอันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่เล่าให้ฟังนะคะ เป็นกระเป๋า carry on นะคะ เป็นไซส์ขนาดกลางนะคะ ที่น้ำเล่าให้ฟังว่ามันใส่ใน suitcase ไม่พอนะคะ แล้วก็เราต้องแยกกระเป๋าออกมาอีก ซึ่งน้ำก็เอาของทุกอย่างที่เกินๆมานะคะ ใส่ไปในนี้แล้วมันก็หนักมากก็ลากไปลากมานะคะ ก็ค่ะก็เป็น trick นะคะ ใครที่แบบว่าเออมีของที่ใส่ไม่ได้ในกระเป๋า suitcase สองใบนั้นเราก็สามารถใส่ในกระเป๋าแบบนี้ได้นะ ขอย้ำว่าไซส์กลางนะคะ เพราะว่าถ้าไซส์ใหญ่ไปกว่าเนี้ยเขาจะไม่ให้เอาขึ้นเครื่องนะคะทุกคนนี่